ก็ขอบพระคุณนะครับ แล้วก็เบื้องแรกก็ชื่นชมนะครับ ผู้แปลที่สามารถแปลออกมาเนี่ยได้ใช้ภาษาสละสลวย รวมไปถึงกลับไปสืบค้นเอกสารชั้นต้นนะครับ เวลาโค้ดข้อความมาเนี่ย ก็ทำให้เราเนี่ยนะครับ ได้ข้อความที่มันเป็นใจความมาจากตัวเอกสารชั้นต้นจริงๆนะครับ ทีนี้สำหรับงานชิ้นนี้เนี่ยผม ได้อ่านครั้งแรกสมัยเรียนปริญญาโทนะครับ แต่ก็อ่านไม่จบเหมือนนักศึกษาทั่วไปว่าเป็นภาษาอังกฤษน่าจะจำไม่ผิดนะ น่าจะตีพิมพ์ครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะครับ ทีนี้ ความสำคัญของงานชิ้นนี้ในแง่ประวัติศาสตร์นิพนธ์ ที่เกี่ยวข้องกับรัชกาลที่ห้าเนี่ยผมคิดว่าอาจารย์หลายๆท่านเนี่ยพูดไปแล้วนะครับ ก็คือในแง่ที่ว่าเป็นงานประวัติศาสตร์ที่วิเคราะห์ภาพจำความรับรู้เกี่ยวกับตัวตนของรัชกาลที่ห้า และก็สยามในยามที่จะต้องปรับตัวเข้ากับโลกตะวันตกเนี่ยโดยเป็นการคิดวิเคราะห์ผ่าน วัตถุสรรพสิ่งของอะไรต่างๆเนี่ยว่ามันมีแง่มุมที่สำคัญอย่างไร ในแง่ของการทำงานเชิงวิชาการเนี่ยแน่นอนว่าโดยปกติเนี่ยเราก็ นอกจากหัวข้อประเด็นสำคัญที่มักจะเป็นหัวข้อพวก ธีมใหญ่ๆพวกการปฏิรูปราชการการต่อต้านอาณานิคมตะวันตกอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับ งานชิ้นนี้เนี่ยจึงขยายเพดานอย่างใหม่ที่ในแวดวงนักวิชาการไทยในยุคนั้นเนี่ยเราอาจจะอาจจะยังไม่ได้คิดถึงหรืออาจจะก้าวไปไม่ถึงมากนักนะครับจนกระทั่ง ในเวลาต่อมาเนี่ยก็จะปรากฏ งานของอาจารย์ชาตรีเนี่ยนะครับที่จะเป็นลักษณะการวิเคราะห์ สิ่งปลูกสร้างสถาปัตยกรรมอะไรต่างๆที่ พาเราไปทำความเข้าใจว่าจริงๆแล้ว บรรดาสิ่งของวัตถุเหล่านี้เนี่ยนะจากเดิมเนี่ยเราดีเราทำความเข้าใจมันเนี่ยผ่านแง่มุมของประวัติศาสตร์ศิลปะประวัติศาสตร์สถาปัตยกรรมเนี่ยแต่แท้จริงแล้วเนี่ยมันมีอุดมการณ์มันมี turning point ทางประวัติศาสตร์มากกว่านั้นนะครับทีนี้งานของเปเรจีเล่มนี้เนี่ย สำคัญอย่างไรนะครับถ้าเกิดในแง่มุมส่วนตัวของผมเนี่ยนะก็เป็นคนที่เขียนงานที่เกี่ยวกับ กระบวนการสร้างพระเครื่องหรือการกลายมาเป็นวัตถุมงคลหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของสถาบันพระมหากษัตริย์นับตั้งแต่ช่วงรัชกาลที่ห้าจนถึงปัจจุบันเป็นต้นมาเนี่ยว่ามีความเป็นมาได้อย่างไรนะครับทีนี้ผมคิดว่าในแวดวงสังคมไทยโดยทั่วไปเนี่ยภาพของรัชกาลที่ห้าเนี่ยนะครับก็เป็นแมสโฟโต้อย่างหนึ่งที่คิดว่าเป็นหนึ่งในรูปที่มีทุกบ้านที่มีมาก่อนหน้านี้นะรวมไปถึงถ้าเกิดใครไปตามร้านอาหารอะไรต่างๆเนี่ยก็จะมีภาพของรัชกาลที่ห้าที่ท่านนุ่งนุ่งผ้าแล้วก็ทอดปลาทูหรืออะไรต่างๆแล้วก็จะกลายเป็น เป็นเป็นภาพมงคลประจำร้านอาหารอย่างหนึ่งเช่นเดียวกับที่เวลาเราไปตามร้านตัดผมแล้วก็จะมีรูปของสมเด็จพระราชชนนีกับรัชกาลที่เก้าที่ท่านกำลังขลิบผมให้เนาะในช่วงพระราชพิธีทรงผนวดซึ่ง เมื่อพิจารณาอย่างนี้เนี่ยนะครับก็เห็นได้ว่าจริงๆแล้วบรรดาวัตถุสิ่งของเหล่านี้เนี่ยนะแน่นอนว่ามีปฏิบัติการเชิงอุดมการณ์ต่อชีวิตประจำวันของคนเราเนี่ยในแง่มุมที่กว้างขวางมากกว่านั่นเองนะครับซึ่งลักษณะเช่นนี้เนี่ยก็จะมีอิทธิพลต่องานของผมด้วยก็คือว่าผมสนใจประวัติศาสตร์ศาสนาในแง่ที่ไม่ใช่เป็นตัวเทคไม่ในแง่ที่ไม่ใช่เป็นตัวหลักการหรือหลักอะไรแต่ว่า ในแง่มุมที่ว่าบรรดา religious material หรือว่าบรรดา วัตถุสิ่งของเกี่ยวกับศาสนาเนี่ยมันมีอิทธิพลต่อชีวิตประจำวันหรือว่าแนวคิดทางศาสนาของคนเนี่ยมากกว่าตัวหลักการที่เป็นทฤษฎีหรือว่าเป็นเทคนะเช่นเดียวกันกับสถาบันกษัตริย์ก็คือว่า ในแง่สมมติฐานเนี่ยก็คือว่าความศักดิ์สิทธิ์ความสำคัญขึ้นมาของสถาบันกษัตริย์เนี่ยนอกเหนือจากตัวบทกฎหมายอะไรต่างๆเหล่านี้แล้วเนี่ยนะในแง่ของวัตถุสิ่งของหรือการแพร่ออกไปในระดับแมสผ่าน สิ่งของวัตถุรูปถ่ายต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันก็มีอำนาจต่อชีวิตประจำวันของผู้คนเช่นเดียวกันนะครับทีนี้อย่างที่วิทยากรหลายท่านได้พูดไปแล้วหรือว่าในหนังสือของเปเลจีนำเสนอไปเนี่ยแน่นอนว่าเราก็คง เข้าใจตรงกันในแง่ที่ว่า ชนชั้นนำสยามนับตั้งแต่รัชกาลที่ห้าเป็นต้นมาเนี่ยก็กระตือรือร้นแล้วก็เต็มใจที่จะปรับปรุง เปลี่ยนตัวเองเนี่ยเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของเขตอารยธรรมอิทธิพลตะวันตกในห้วงระยะเวลาดังกล่าวในการพยายามที่จะนิยามหรือว่าแสดงตัวตนว่าตัวเองเนี่ยเป็นกษัตริย์ที่ทันสมัยแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของระบบกษัตริย์โลกในโลกยุคสมัยใหม่แล้วแต่อย่างไรก็ตามนะครับก็จะมีบางประเด็นนะเหมือนที่อาจารย์ชาตรีเนี่ยตั้งคำถามไว้ก็คือว่าเมื่อกษัตริย์สยามเนี่ยปรับตัวเป็นอย่างโลกตะวันตกแล้วอะไรเป็นเครื่องไม้เครื่องมือที่ยังสามารถจะลงสร้างหรือว่าสำแดงตัวเองเป็นกษัตริย์แบบตะวันตกอย่างเต็มที่แล้วและอะไรล่ะที่เป็น เป็นเป็นเป็นสิ่งสำคัญที่ยังแสดงเห็นว่ายังเป็นกษัตริย์แบบไทยๆหรือว่ายังเป็นไทยอยู่ผมคิดว่าในงานของเปเลจีเรื่องนี้เนี่ยนะครับจะมีเกร็ดอยู่นิดหนึ่งที่อาจารย์เปเลจีพูดไว้นะครับก็คือพูดถึงเรื่อง เอ่อเมื่อใดก็แล้วแต่ที่กษัตริย์สยามเนี่ยไปดีลหรือว่าไปเกี่ยวข้องกับ งานด้านโบราณคดีหรือว่าในลังกาในอินเดียต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะรัชกาลที่ห้าก็จะแสดงตัวว่าตัวเองเนี่ยเป็นกษัตริย์ชาวพุทธ ที่มีความรู้ดีในเรื่องพุทธศาสนามีศรัทธาดีต่างๆนี้เป็นต้นนะยังไม่รวมถึงว่าในบริบทในยุคดังกล่าวเนี่ยนะสยามอาจจะเป็นชาติเดียวในขณะนั้นที่ยังเป็นพระมหากษัตริย์ชาวพุทธที่ยังเป็นดินแดนที่เป็นประเทศที่เป็นเอกราชอยู่นั่นเองนะครับทีนี้เวลาที่ถามว่าแล้วกษัตริย์สยามนะในหนังสือนะก็จะบอกไว้ว่ากษัตริย์สยามเนี่ยสะสมทุนด้วยการเดินทางไปต่างประเทศสะสมสิ่งของส่งบรรดาลูกๆพี่ๆน้องๆเนี่ยไปเรียนหนังสือตามอย่างตะวันตกเพื่อเป็นการสะสมทุนหรือว่าสำแดงตัวตนว่าตัวเองก็เป็นคนที่ modernize แล้วเป็นคนซีวิไลซ์แล้วเหล่านี้เป็นต้นแต่อย่างไรก็ตามอันนั้นเนี่ยเป็นภาพที่ปรากฏต่อสาธารณะในฐานะที่ต้องปรากฏตัวต่อโลกตะวันตกแต่ในอีกมิติหนึ่ง เวลาที่กษัตริย์สยามจัดการกับเรื่องพวกนี้เนี่ยภายในเนี่ยต้องให้เราจินตนาการว่าหนึ่งเลยเนี่ยการเสด็จไปประพาสยุโรปของรัชกาลที่ห้าเนี่ยถ้าจำไม่ผิดเนี่ยก็เป็นครั้งแรกๆที่กษัตริย์สยามเนี่ยออกนอกราชอาณาเขตโดยไม่ใช่งานสงครามใช่ไหมทีนี้ เวลารูปแบบเดิมเนี่ยออกไปทำสงครามเนี่ยมันก็มีพิธีกรรมตามอย่างจารีตเนี่ยที่กำหนดเอาไว้อยู่แล้วแต่ว่าเมื่อต้องไปภายใต้กรอบเงื่อนไขใหม่เนี่ยมันก็นำมาสู่การประดิษฐ์ธรรมเนียมพิธีกรรมอย่างใหม่ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนด้วยนะหนึ่งในการพยายามที่จะ รักษาความเป็นไทยควบคู่ไปกับการแสดงตัวว่าตัวเองเป็นกษัตริย์ศิวิไลซ์แบบโลกตะวันตกแล้วก็คือการประดิษฐ์พิธีกรรมที่ว่า ก่อนเสด็จออกจากอาณาเขตเนี่ยต้องไปปฏิญาณตัวหรือว่าไปสักการะพระแก้วมรกตให้คำสัตย์ปฏิญาณต่อหน้าพระมหาสมณะเจ้าว่า ถ้าไปยุโรปเนี่ยไปดื่มเหล้าดื่มสุราแล้วแต่จะไม่ดื่มให้เมาไม้เสียสติ จะไม่ไปมีเพศสัมพันธ์กับหญิงชาวตะวันตกอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะนอกจากนี้เวลาที่เสด็จลงเรือกลไฟไปเนี่ยนะนอกจากอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือเสื้อผ้าหน้าผมตามอย่างตะวันตกเนี่ยอย่างหนึ่งที่รอห้าเอาไปก็คือเป็นพระพุทธรูปประจำตัวของพระราชบิดากับเอาฟันของรัชกาลที่สี่กับฟันของแม่ของพระองค์เนี่ยไปด้วยนะถ้าเกิดอ่านในเรื่องในบันทึกไกลบ้านเนี่ยก็จะบอกว่าเมื่อไปถึงแถวสิงคโปร์เนี่ยเป็นวันเถลิงศกก็คือเป็นวันปีใหม่ไทยพอดีเนี่ยก็ให้อัญเชิญเอาฟันของรอสี่กับแม่เนี่ยออกมาทำพิธีสงกรานต์ก็คือส่งน้ำนะแล้วก็ พิธีกรรมพวกนี้เนี่ยนะอาจจะเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยอาจจะไม่ใช่งานใหญ่อย่างเช่นการเตรียมการรับเสด็จกลับจากยุโรปหรือว่าพิธีกรรมเปิดพระบรมรูปทรงม้าอะไรพวกนี้แต่ถามว่าสำคัญอย่างไรก็คือว่า ในมิติหนึ่งเนี่ยนะครับกษัตริย์สยามเองเนี่ยก็คือว่า เตรียมการอย่างดีในการที่จะเป็นกษัตริย์ในโลกสมัยใหม่ตามอย่างตะวันตกแต่ในอีกมิติหนึ่งเนี่ยพุทธศาสนาเนี่ยมันเป็นเครื่องไม้เครื่องมืออย่างหนึ่งที่ทรงพลังในการที่จะคีปตัวเองว่าแม้ว่าจะทันสมัยแล้วก็ตามแต่ความเป็นสถานะความเป็นพุทธราชาธรรมราชาเนี่ยยังคงได้รับการรักษาอยู่แล้วก็เป็นเครื่องไม้เครื่องมือในการ classify หรือว่า identify ตัวเองว่ามีบางอย่างที่เราต่างจากโลกสากลอยู่และดีไม่ดีเนี่ยการเป็นพุทธเนี่ยอาจจะดีเลิศกว่าความเป็นตะวันตกไปทั้งหมดเสียอีกนี่นะครับ ทีนี้ต่อมานะครับ ในเรื่องของการส่งโอรสไปศึกษาในโลกตะวันตกเนี่ยนะอันนี้ก็อย่างในหนังสือเนี่ยก็ได้กล่าวไว้ว่าก็เป็น เป็นภาระเป็นเป็นรายจ่ายทางงบประมาณที่สำคัญอย่างหนึ่งของราชสำนักในช่วงดังกล่าวทีนี้การส่งลูกๆไปเรียนในยุโรปในห่วงดังกล่าวเนี่ย ก็เช่นเดียวกันก็คือว่ามันเป็นปรากฏการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนั่นเองนะครับความกังวลอย่างหนึ่งของรัชกาลที่ห้ารวมไปถึงสมเด็จพระมหาสมณเจ้าก็คือว่ากลัวว่าบรรดาเจ้าชายต่างๆเหล่านี้จากสยามไปนานๆแล้วจะกลายเป็นว่าเปลี่ยนตัวเองเป็นคนยุโรปไปทั้งหมดเลยก็คือว่าไม่เปลี่ยนหนังสืออย่างเดียวและจะเปลี่ยนเป็นชาวคริสต์ซึ่งเรื่องพวกนี้เป็นสิ่งที่ รัชกาลที่ห้าเองเนี่ยก็กังวลเป็นอย่างมากทีนี้เครื่องไม้เครื่องมืออย่างหนึ่งที่ รัชกาลที่ห้าเนี่ยใช้ในการเป็นหลักประกันว่าลูกๆตัวเองเนี่ยเมื่อไปอยู่ยุโรปนานๆแล้วจะไม่เปลี่ยนเป็นตะวันตกทั้งหมดคือเอ่อเป็นคนทันสมัยแบบตะวันตกได้รับการศึกษาอย่างดีแต่ยังคงเป็นชาวพุทธที่ดีตามมาตรฐานของราชสำนักสยามอยู่เนี่ยก็คือ การที่รห้าเนี่ยเริ่มธรรมเนียมก็คือว่าสร้างพระเครื่ององค์เล็กๆพระราชทานให้กับบรรดาลูกๆแล้วก็น้องชายที่ไปเรียนยุโรปควบคู่ไปกับการปรึกษากับสมเด็จพระมหาสมณเจ้าว่าแต่เดิมเนี่ยเจ้านายสยามเนี่ยนะครับเมื่อจำเริญวัยขึ้นแล้วเนี่ยจะต้องบวชเณรสักระยะหนึ่งเพื่อเป็นการฝึกฝนเรียนรู้ภาษาบาลีหรือว่าธรรมเนียมเกี่ยวกับพุทธศาสนาครั้นในเวลาต่อมาเมื่ออิทธิพลการศึกษาแบบตะวันตกเนี่ยมันมากขึ้นแล้วในสยามเจ้านายพวกนี้ไม่มีเวลาที่จะไม่ไม่ไม่อาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องไปบวชเณรหรือบวชพระอีกแล้วทำอย่างไรที่จะทำให้บรรดาพวกเจ้านายพวกนี้ยังคงสถานะเป็นชาวพุทธที่ดีตามมาตรฐานราชสำนักไทยอยู่ก็คือพระมหาสมณเจ้าก็ประดิษฐ์พิธีกรรมธรรมเนียมก็คือการแสดงตัวเป็นพุทธมามกะ นะแล้วก็รวมไปถึงการให้ปฏิญญาต่อหน้าพระพักตร์ก่อนออกไปเรียนที่ยุโรปว่าเมื่อไปอยู่ยุโรปแล้วเนี่ยจะตั้งใจศึกษาเล่าเรียนรักษาเกียรติราชตระกูลขณะเดียวกันก็ยังเป็นชาวพุทธที่ดีซึ่งเรื่องพวกนี้เนี่ยเวลาที่รัชกาลที่ห้าไปยุโรปเนี่ยนะครับก็จะมีจดหมายโต้ตอบกับสมเด็จพระมหาสมณเจ้าเช่นก็พยายามจะบอกว่าไม่อยากให้พระสังฆราชเนี่ยเป็นห่วงเพราะว่าพวกลูกๆพวกนี้ดูพฤติกรรมแล้วเนี่ยยังไงก็ไม่น่าจะเปลี่ยนศาสนาได้ส่วนเรื่องอื่นๆเนี่ยอาจจะมีบ้างแต่ว่าเรื่องที่ว่าจะไปศรัทธาศาสนาเนี่ย ตามอย่างตะวันตกเนี่ยไม่น่าจะมีนั่นเองนะครับนอกจากนี้นะครับในงาน เล่มนี้เนี่ยนะครับอีกประการหนึ่งนะครับก็คือว่าในแง่ของตัวอย่างของการใช้หลักฐานเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดเราอ่านไปแล้วเนี่ยนะเราเห็นได้ว่าเอกสารหลักๆเนี่ยนอกจากเป็นเอกสารพวกหจชตามปกติที่เราคุ้นชินกันดีกับการอ่านงานหรือว่าทำงานทางประวัติศาสตร์เนี่ยนะครับก็คือว่าการให้ความสำคัญกับหลักฐานชิ้นละอันพละน้อยแต่ว่ามีนัยยะสำคัญอย่างยิ่งในเชิงการก่อรูปรัฐชาติสมัยใหม่หรือว่ารัฐสมบูรณาญาสิทธิราชในขณะนั้นนะครับ จะมีบางส่วนในหนังสือเล่มนี้เนี่ยที่พูดไว้ว่าการแต่ดั้งแต่เดิมเนี่ย การมองเห็นหรือการจำใบหน้าหรือการเห็นหน้าของกษัตริย์เนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในสังคมสยามจนกระทั่งในเวลาต่อมาเนี่ยเกิดเทคโนโลยีการถ่ายรูปแต่ว่าการถ่ายรูปเนี่ยอย่างเช่นที่รัชกาลที่สี่ริเริ่มเนี่ยก็จะปรากฏเฉพาะในแวดวงภายในของราชสำนักหรือว่าพระบรมวงศานุวงศ์ใกล้ชิดเท่านั้นจนกระทั่งในเวลาต่อมาเนี่ยการปฏิรูปการปกครองกลไกของรัฐสมัยใหม่โดยเฉพาะยิ่งพวกการสื่อสารอะไรต่างๆเนี่ยที่จะต้องนำมาสู่ การเกิดสแตมป์หรือว่าธรรมเนียมการใช้โปสการ์ดตามอย่างยุโรปรวมไปถึงการแพร่หลายของเงินตราเนี่ยมันทำให้ อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือเหล่านี้เนี่ยที่เป็นวัตถุของโลกหรือว่ารัฐสมัยใหม่เนี่ยกลายเป็นเครื่องไม้เครื่องมืออย่างหนึ่งในการส่งผ่านความรับรู้หรือว่าอุดมการณ์กษัตริย์นิยมเนี่ยให้ผ่านวัตถุสิ่งของพวกนี้ด้วยนะครับอย่างเช่นเหรียญตราเงินตราที่ระลึกต่างๆเนี่ยก็มักจะเป็นรูป ที่เป็นภาพแทนหรือบุคลาธิสถานของพระราชวงศ์ต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะครับขณะเดียวกันการเกิดขึ้นของสแตมเนี่ยก็เป็นนกลไกสำคัญอย่างหนึ่งของรัฐสยามในห้วงดังกล่าวที่ทำให้คนสยามเนี่ยรู้จักมักคุ้นใบหน้าว่า รัชกาลที่ห้าเนี่ยคือกษัตริย์ของดินแดนแห่งนี้ผ่านอุปกรณ์ที่มันจะต้องใช้ในการติดต่อสื่อสารเหล่านี้นี่เองนะครับแต่อย่างไรก็ตาม จะมี ประเด็นนิดหนึ่งนะครับในแง่ที่ว่าเวลาที่เปเรจีเนี่ยพูดถึงเรื่องว่า รอห้าบริโภคใช้อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือแสดงความเป็นตัวตนกษัตริย์ในโลกสมัยใหม่ตามอย่างตะวันตกเนี่ยอย่างหนึ่งที่คิดว่าอาจจะ อาจจะหายไปจากงานชิ้นนี้นะครับแล้วผมก็คิดว่ามีความสำคัญพอสมควรก็คือว่าการเกิดขึ้นของบรรดาเครื่องราชอิสริยาภรณ์ในช่วงรัชกาลที่ห้านะครับคือแต่เดิมเนี่ยการแสดงเครื่องยศอะไรต่างๆของเจ้านายขุนนางในรัชกาลไทยเนี่ยก็จะไม่ใช่พวกสายสะพายไม่ใช่เหรียญตราอะไรต่างๆเหล่านี้นะจะเป็นพวกพานหมากพานพลูเสลี่ยงคานหามอะไรต่างๆก็ว่าไปจนกระทั่งในเวลาต่อมาเนี่ยช่วง รัชกาลที่สี่เนี่ยนะครับก็จะเริ่มรับอิทธิพลกษัตริย์แบบตะวันตกมากขึ้นก็คือว่า มีการติดเหรียญตาดาราอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยแล้วก็นำมาสู่ วัฒนธรรมธรรมเนียม การสร้างเครื่องราช อิสริยาภรณ์ตระกูลต่างๆของรัชกาลที่ห้าแล้วก็มีการพระราชทานเนี่ยออกไปอย่างแพร่หลายควบคู่ไปกับ การขยายตัวของกลไกหน่วยงานราชการต่างๆเนี่ยที่เพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยถ้าเกิดใครสนใจหรือว่าขยายในส่วนนี้ได้เนี่ยมันก็เห็นภาพของว่าประการแรกก็คือว่าการ การรับธรรมเนียมตามอย่างตะวันตกในการแสดงยศศักดิ์หรือว่าฐานานุศักดิ์ของคนนะก็คือเป็นเครื่องราชนะครับแต่ในขณะเดียวกันบรรดาตราสัญลักษณ์ชื่อเรียกต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันยังคงความเป็นไทยอยู่ก็คือแสดงเห็นถึงความเป็นไฮบริดหรือขณะเดียวกันก็คือเหมือนอย่างในงานที่กล่าวไว้ก็คือว่าชนชั้นนำสยามเองเนี่ยก็ฉลาดมากพอที่จะว่ารับอิทธิพลตะวันตกแต่สามารถปรับรูปแบบคติเชิงสัญลักษณ์ต่างๆเนี่ยให้ยังเป็นอุดมการณ์เชิงจารีตอยู่ต่อไปได้นั่นเองนะครับ <coughs> ประการต่อมาเนี่ยนะครับจะอยู่ในบทท้ายๆนะครับพูดถึงเรื่อง สิ่งหนึ่งที่มีนัยยะสำคัญแล้วก็มีปฏิบัติการทางอุดมการณ์ในเชิงพื้นที่ที่สำคัญนะครับแล้วก็เป็นหมุดหมายสำคัญอย่างหนึ่งของรัชกาลที่ห้าก็คือการเกิดขึ้นของ ลานพระบรมรูปทรงม้าที่ลานพระราชวังดุสิตนะครับอาจารย์เขาก็อธิบายไว้ในในหลายๆส่วนครับแต่อย่างไรก็ตามสิ่งหนึ่งเนี่ย ที่เป็นลักษณะเฉพาะอย่างหนึ่งของชนชั้นนำสยามก็คือว่าแม้ว่าจะบริโภคความเป็นตะวันตกแม้ว่าจะปรับตัวตามอย่างโลกสมัยใหม่ก็แล้วตาก็ตามนะครับแต่ก็จะมีบางมิติเช่นพิธีกรรมความเชื่อเกี่ยวกับพราหมณ์ฤกษ์ยามในการวางศิลาฤกษ์วางสิ่งปลูกสร้างอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับที่ยังผสมผสานแล้วก็ชนชั้นนำไทยเองเนี่ยยังปรับประสานให้มันกลมกลืนกับ ในสถานการณ์ในห้วงดังกล่าวได้นะครับ ทีนี้มีประเด็นเพิ่มเติมนิดหนึ่งในกรณีของพระบรมรูปนะครับอาจารย์เปเรจีเนี่ยก็จะวิเคราะห์ว่ามันก็นำมาสู่ความรับรู้อย่างกว้างขวางนะของรัชกาลที่ห้าบนพื้นที่สาธารณะนะครับทีนี้ถามว่าการสร้างพระบรมรูปกษัตริย์เนี่ย ดังกล่าวเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่เพิ่งเคยเกิดขึ้นครั้งแรกในสังคมไทยนะครับแต่ว่าก่อนนั้นเนี่ยก็เคยมีการสร้าง พระบรมรูปพระมหากษัตริย์ในอดีตสี่รัชกาลที่ปราสาทพระเทพบิดรทีนี้ในแง่ของสเปซเนี่ยมันก็มีความสำคัญ ในแง่ที่ว่าหนึ่งกรณีการสร้างพระบรมรูปกษัตริย์ที่ปราสาทพระเทพบิดรเนี่ย ประการแรกเลยก็คือว่า เป็นการสร้างรูปเหมือนกษัตริย์ที่มีอนาโตมีเป็นมนุษย์แล้วก็ใบหน้าเป็นเหมือนบุคคลจริงๆซึ่งเป็นธรรมเนียมที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนจากเดิมเนี่ยเวลาจะสร้างรูปเคารพแทนพระมหากษัตริย์ก็มักจะเป็นพระพุทธรูปแล้วก็ตั้งชื่อไปตามอย่างธรรมเนียมเหล่านี้เป็นต้นครับอันนี้ก็เป็นผลมาจากการที่สยามเองเนี่ยปะทะเข้ากับไอเดียนะครับเกี่ยวกับ body หรือว่าร่างกายหรือว่ารูปเหมือนของบุคคลเนี่ยในห้วงระยะเวลาดังกล่าวเช่นเดียวกันนะครับประการที่สองก็คือว่านัยยะความสำคัญของรูปเหมือนกษัตริย์ในปราสาทพระเทพบิดรเนี่ยก็คือว่าเป็นลักษณะพื้นที่ เชิงจารีตก็คืออยู่ในพื้นที่พระบรมราชวังนะครับมีสถานะสำคัญก็คือเป็น private ก็คือว่าเป็นเรื่องเป็นเสมือนศาลบรรพบุรุษหรือว่าเป็นหอสำหรับบรรพบุรุษสำหรับราชตระกูลหรือว่าเป็นพื้นที่ส่วนตัวของพระราชวงศ์นะครับทีนี้ในเวลาต่อมาเนี่ย เมื่อมีการสร้างพระบรมรูปทรงม้าขึ้นเนี่ยนะครับนอกจากรายละเอียดต่างๆที่อาจารย์เปเรจีได้อธิบายไว้แล้วความสำคัญอย่างหนึ่งก็คือว่าพระบรมรูปทรงม้าเนี่ยมันอยู่ในพื้นที่ที่เป็น public ในพื้นที่สาธารณะที่เปิดกว้างที่ถ้าเกิดอ่านในงานของลัทธิพิธีเสด็จพ่อรห้าของอาจารย์นิธิเนี่ยก็จะเห็นภาพว่า ในเวลาต่อมาเนี่ยในทศวรรษสามสิบเนี่ยนะครับก็จะกลายเป็นมหาวิหารของมวลชนของชนชั้นกลางไทยในห้วงระยะเวลาดังกล่าวด้วยนั่นเองนะครับทีนี้ อีกอย่างหนึ่งซึ่งเป็นธรรมเนียมที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนแล้วมันเกิดขึ้นมาพร้อมกับการสร้างพระบรมรูปทรงม้าของรัชกาลที่ห้าก็คือว่าการสร้างพระบรมรูปดังกล่าวเนี่ยนะครับ สร้างขึ้นในขณะที่พระมหากษัตริย์เนี่ยยังมีชีวิตอยู่นะครับซึ่งแต่เดิมเนี่ยถือกันมากว่าจะไม่ทำนะครับแล้วก็นอกจากนี้ยังมีลักษณะของเป็น mass หรือว่าเป็น popular ก็คือว่ามีการระดมทุนก็คือการขอเงินบริจาคจากประชาชนคนทั่วไปซึ่งแต่เดิมเนี่ยธรรมเนียมการสร้างรูปเหมือนของพระมหากษัตริย์เนี่ยก็มักจะเป็นเรื่องกิจการภายในของราชสำนักเป็นหลักนั่นนี้ก็คือสะท้อนให้เห็นถึงความสัมพันธ์ที่เปลี่ยนแปลงไป ระหว่างพระมหากษัตริย์ในช่วงรัชกาลที่ห้ากับประชาชนหรือว่าพลเมืองในห้วงระยะเวลาดังกล่าวด้วยนะครับทีนี้ จะมีเกร็ดเพิ่มเติมนิดหนึ่งก็คือว่าในในช่วงของการสร้างพระบรมรูปดังกล่าวเนี่ยนะครับในหนังสือเนี่ยก็พูดถึงไว้ว่ามีการแจกเหรียญที่ระลึกด้วยนะครับแต่ว่าอีกอย่างหนึ่งซึ่งเป็นธรรมเนียมที่ไม่เคยมีขึ้นมาก่อนด้วยก็คือว่า รอห้าเองเนี่ยมีการสั่งทำรูปพระบรมรูปยืนของพระองค์เนี่ยนะครับขนาดเล็กขนาดบูชาซึ่งเป็นครั้งแรกนะครับคือว่าสำหรับใครก็แล้วแต่หน่วยงานราชการหรือใครที่บริจาคเงินจำนวนหนึ่งเนี่ยก็จะได้รับพระบรมรูปเหมือนขนาดเล็กเนี่ยไปบูชาที่บ้านด้วยซึ่งการครอบครองรูปเหมือนพระมหากษัตริย์ที่เป็นภาพแทนคนจริงๆเนี่ยเป็นธรรมเนียมที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในสังคมสยาม ถามว่าแล้วสำคัญอย่างไรก็คือว่าเออมันก็นำมาสู่การย่นย่อระยะความสัมพันธ์ก็คือว่าระหว่างจากเดิมเนี่ยภายใต้ระบบแบบจารีตเนี่ย พลเมืองหรือคนทั่วไปกับกษัตริย์เนี่ยโอกาสที่จะปฏิสัมพันธ์กันในระดับบ้านเรือนในพื้นที่ส่วนตัวเนี่ยก็แทบไม่มีใช่ไหมครับจนกระทั่งในเวลาต่อมาเนี่ยเมื่อเกิดธรรมเนียมการสร้างรูปเคารพแบบนี้ขึ้นเนี่ยก็จะกลายเป็นรากฐานในเวลาต่อมาให้เกิดการสร้างรูปเคารพหรือรูปเหมือนของพระมหากษัตริย์นะครับขึ้นแล้วก็ก่อให้เกิดความสัมพันธ์ทางตรงระหว่างปัจเจกในฐานะที่เป็นพลเมืองกับพระมหากษัตริย์ในฐานะที่เป็นภาพแทนหรือว่ารูปเคารพสำหรับบุคคลด้วยอันนี้เนี่ยก็เป็นธรรมเนียมอย่างใหม่ที่เอ่อไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของเอ่อ พิธีกรรมพิธีการในส่วนนี้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับในเชิงของ ประวัติศาสตร์นิพนธ์เนี่ยนะครับในปัจจุบันเนี่ยนะ ถ้าเกิดในบรรดากลุ่มงานที่ มีลักษณะแนวคิดวิถีทางอธิบายใกล้เคียงกันเนี่ยนะครับกับงานของอาจารย์เปเรจีเนี่ยนะครับในปัจจุบันเนี่ยเท่าที่สำรวจพบเนี่ยจะมีงานของเอเดสเติร์นนะครับที่พูดถึงเรื่องเอ่อ Worshipping of the Great King นะครับก็คือพูดถึง ลักษณะงานเนี่ยก็จะเหมือนเป็นการอธิบายนะครับภาพรวมๆว่าภาพแทนของความเป็นพระมหากษัตริย์ที่นำความเจริญก้าวหน้ามาสู่สยามของรัชกาลที่ห้าเนี่ยมีส่วนสำคัญในการเป็นแม่แบบหรือก็ก่อให้เกิดการทาบทับระหว่างรัชกาลที่ห้ากับรัชกาลที่เก้านะแล้วก็นำมาสู่ข้อสรุปของสเติร์นในแง่ที่ว่าเรื่องเล่าแบบนี้ทั้งรห้าและก็รเก้าเนี่ยมันนำมาสู่สิ่งที่เรียกว่า Modern Hagiography ก็คือว่าเป็นชีวประวัตินักบุญแบบใหม่ซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นในสังคมไทยก็คือว่าแต่เดิมเนี่ยเวลาเขียนชีวประวัติหรือบทบาทของพระมหากษัตริย์ในความรับรู้ของคนไทยเนี่ยก็มักจะเป็นเรื่องการสะสมบุญญาบารมีตามคติ กษัตริย์โพธิสัตว์อะไรต่างๆเหล่านี้ก็ว่าไปแต่ในกรณีของรัชกาลที่ห้าหรือว่ารเก้าเนี่ยมันนำมาสู่ perception แบบใหม่ก็คือว่าเป็นพระมหากษัตริย์ที่มีลักษณะเป็นมนุษย์มากขึ้นแต่ขณะแล้วก็อุทิศตัวเพื่อการพัฒนาประเทศแล้วก็เปลี่ยนแปลงประเทศมากขึ้นซึ่ง บรรดา เรื่องเล่าความรับรู้ความเป็นไปต่างๆเหล่านี้เนี่ยมีอิทธิพลอย่างสำคัญในการขยายความรับรู้ เกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยให้กว้างขวางออกไปในระดับแมสหรือในระดับมวลชนนั่นเองนะครับ